สวัสดีครับ วันนี้ ผมเยี่ยมจุน แล้วก็พี่เซียนเอ สมาชิกพระปกฟิชชิ่ง บุญส่งพระปกฟิชชิ่งไม่ได้มาวันนี้เข้ากะดึก ก็เลยมากันสองคน ก็วันนี้มากันสองคน ที่เก่าครับ สะพานพุทธ สะพานพระปก มาติดตามดูผลงานกันนะครับวันนี้ว่าจะมีปลา จะได้ปลาอะไรกันบ้าง วันนี้มากันแค่สองคน ฝากติดตามด้วยนะครับ อ้าว แต้มแรกมาแล้วครับ แต้มแรกของวันนี้ เอาคนปลดปลาไม่อยู่ทำไง คนแกะปลาไม่มาซะแล้ว
โอ้
ตกไว้หมด ต้องตักนะ ขึ้นตัวใหญ่เลยนะ
เชื่อวะเชื่อมันวะ
ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่
<laughs> ยังกระสาวขึ้นเอา
สมองลงดีกว่าไหม เห็นคนหนึ่งไหม
เห็น
กำลังกรองก่อน เอาใส่อันนั้นดีกว่า
สต็อปก่อนนะ
กดหยุดก่อน ไซโลครับ แต้มที่สอง นู่นอีกตัวแต้มที่สาม โอ้ยไม่ทัน <laughs> มัวแต่ถ่าย ไม่ทันปลาซะแล้ว ต้องน้ำเดือดแกะปลาไม่ทัน
โอ้ยปักน้อยปักน้อย ตัวปักน้อย ไป
มาอีกแล้วครับหนึ่งแต้ม มีแต่ปลาเล็กครับวันนี้ มีแต่ปลากำลังอ่อมครับ ปลากำลังอ่อม พูดเรื่องปลาอ่อมปลาแล้วนึกถึงพี่ต่อยขึ้นมาทันทีเลยพี่ต่อยมาเอาปลาไปอ่อมเด้อ มาอีกตัวแล้วครับไม่รู้ตัวที่เท่าไหร่แล้ว ฝีมือเซียนอี ปลาหมอก็มาครับ หมอไซส์สวยๆดึงคันล้มเลย สวยครับตัวนี้สวยสวย มาอีกแล้วครับ มาอีกตัวหนึ่งแล้วครับ เอาเลยครับ อย่าให้ขาดแล้วกัน <laughs> ช่วงนี้น้ำตาย
ไปงามอย่างนะครับท่าน
เกือบ2 ชั่วโมงที่น้ำมันตาย ไม่ขึ้นไม่ลงน้ำนิ่ง
แตก
ปลาห่างมา
ถ้าแตกลึกอยู่แล้ว
ครึ่งชั่วโมงตัวหนึ่ง พี่เอพี่เอพี่เอฮะ ถุงดำใหญ่ โอ้ย จักเดี๋ยวเผื่อไปเอาแอลกอฮอล์ ล้างมือมาให้กูกิน
ให้มันไปเถอะ เอา ไม่น่าใช่
วันนี้มาดูปลารวมกันนะครับ ก็แบ่งกับน้องๆไป กินกันมั่ง ก็เหลือประมาณ เท่าที่เห็นเนี่ยครับ เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับพระปกฟิชชิ่ง ผมเอี้ยมจุน สมาชิกพระปกฟิชชิ่งครับ ฝากกด ติดตาม กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ